โอเคครับ สวัสดีครับ กลับมาเริ่มเดือนใหม่ นะครับ ก็เป็นซีซั่นที่สอง เป็นปีที่สองของ My Free People ครับ ไม่มีมุก ไม่มีสคริปต์ นึกอะไรได้ก็พูด ทำมาปีหนึ่งแล้ว <laughs> คิดว่าอย่างนั้น นะครับ จริงๆ จริงพยายามวิ่งตามไม่ทันจะได้ไม่มี backlog เป็นวันต่อวันนะครับ แล้วก็ เพิ่มวันนี้มันเป็นศุกร์ด้วยนะครับ ก็พยายามปิดนี่มันประมาณตีหนึ่งละ ไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมี backlog อีกนะครับ แล้วพรุ่งนี้ผมต้องเตรียมสอนหนังสืออีกสองวันเสาร์อาทิตย์ นะครับ แต่ว่าในช่วงเวลา ช่วงเวลาของ วันศุกร์อาจจะดูหนังนะครับ ผมก็นั่งดู Netflix จริงๆผมเป็นสมาชิกทั้ง Netflix เป็นสมาชิกทั้ง Apple ที วี เอช บี โอ Go แต่สุดท้ายก็มาตายที่ Netflix เพราะว่าหนังก็จะดูมีความหลากหลายของ ของคนสร้างหนังในแต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เคยดูหนังของอินเดีย นะครับ อา อาจจะเป็นหนัง หนังใหญ่ หนังยาวนะครับ แต่ส่วนมากผมชอบดูซีรีส์ จริงๆก็เพิ่งจบซีรีส์ของ ของอเมริกันไป ที่เรียกว่า You โอ้ก็เป็น ไซโคแพธ อ่ะ คือ คือเป็นพวกฆาตกร serial killer โรคจิตอ่ะ เออ ประมาณนั้น แต่ว่ามันก็ สะท้อนสภาพของ ของอะไร ของสังคมอเมริกัน นะครับ ในหลายๆรูปแบบที่ออกมาแล้วก็ ออกมา สื่อด้วยความรุนแรง ก็ดู ดูตู้มเดียวจบไปเลย สองซีซั่นประมาณสัก ยี่สิบ episode ก็ใช้เวลาดูหลายวันนะ วันละตอน สองตอน ตอน สองตอนไป นะครับ หลังจากการทำงาน นะครับ ก็ แล้วพอจบปุ๊บมันก็หาซีรีส์อะไรดูได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก่อน ก่อนจะมาดูซีรีส์ยูเนี่ย ผมไปดูซีรีส์หนึ่งของคนไทยชื่อ Bangkok Breaking อ่า ผมดูไม่จบนะ ผมดูแล้วผมไม่ค่อยประทับใจ แต่ว่าแรกๆดูโอเคเลยแบบ เวอร์วังอลังการงานสร้างแบบโอ้โหมานี่แบบ ฟอร์มใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าพอมากลางๆเรื่องปุ๊บ ผมว่า production ยัง ยังไม่เต็ม นะครับ production ยังไม่เต็ม เนื้อเรื่องดูน่าสนใจนะครับ ดูน่าติดตาม แต่ดูแล้วมันขัดขัดว่ามัน มัน มันไม่ real อ่ะ เออ คือ คือพยายามที่จะ มี budget ในการทำ แต่ผมว่าโครงเรื่องมันดูโอเค โครงเรื่องดูมีสิ่งน่าติดตาม แต่พอ พอดู location ปุ๊บเนี่ย ผมว่ามันถูก limit ด้วย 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 เอ่อ ด้วย budget นะทำทำให้เรารู้ว่าเขาใช้ location ของ ห้องแถวบริเวณเดียวอะแล้วก็ทำสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาอะไรเงี้ยดูแล้ว ดูแล้วขัดขัดลูกหูลูกตาเพราะเพราะเพราะเราเป็นคนพื้นที่อะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนต่างชาติดูแกอาจจะไม่รู้ก็ได้ ประมาณอย่างนั้นนะครับ แต่เผอิญเออน่าจะเป็นเวียเล่นนะ นะครับ ก็เล่นใน acting ได้โอเคบางคนก็ดูไม่โอเค ผม ผมก็เลยหยุดดูไปดูไปได้ประมาณสัก สองสาม episode นะครับแต่จริงๆแล้วหนังซีรีส์ของ Netflix ที่เป็นหนังไทยเนี่ยผมก็ดูมาหลายเรื่องนะ นะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ทุกเรื่องส่วนซีรีส์เกาหลีนี่ไม่ได้ดูเลย นะครับก็ไปดู หนังเกาหลี เป็นหนังยาวแต่มีคนเล่นสี่คนสลับซับซ้อนพอสมควร ถูกไหมครับอันนี้ผมผมผมกำลังพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์ นะครับแล้วก็เห็นมัน pop up ขึ้นมาว่าติด top สิบ Squid Game นะครับเกมปลาหมึกนะครับ แล้วผมก็กล่าวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไว้ก่อน เสร็จแล้วก็ไปไปไปเจอใน Facebook มัน pop up ขึ้นมาว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินความสำคัญของเงินอะไรทำนองนั้นนะครับ วันนี้ก็ลองเริ่มดูโอ้โหพอเริ่มดูปุ๊บก็ ดูยาวเลย สามสี่ episode จำไม่ได้กี่ episode แต่ว่าต้องหยุดละเดี๋ยวคงต้องนอนละผมก็เลยต้องกลับมานั่งทำแต่ว่าในในระหว่างที่ดูไปอ่ะ ผมก็พยายามจะ compare กับกับ ซีรีส์ของไทย นะครับแต่ผมว่า เรายังสู้เขาไม่ได้นะผมว่า ดูแล้วในแง่ของของบทและการติดตาม นะครับแต่ Bang Bangkok Breaking ก็ผมว่าก็ดูดีกว่า ซีรีส์อื่นๆแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ ไม่ เรียกว่าอะไรนะ อาจจะยังไม่ ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะแต่พอมาดู Squid Game เนี่ยทำให้ผม เอ่อ จำหนังไทยได้ประมาณสัก กี่ปีไม่รู้อ่ะสิบปีแล้วมั้ง ไอ้ไอ้ตัดตายต่อตายตายเรื่องเล่นเกมอะไรสักอย่างอ่ะเออประมาณนั้นอันนั้น ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอิทธิพล กันมาหรือเปล่าแต่นั้นผมจำไม่ได้แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ ที่ผมผมนั่งดูแล้ว คือพอผมเห็น location คือผมผมชอบดูไลฟ์สไตล์ของตัวละครที่อยู่ใน ซีรีส์แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนั้นอ่ะ ไอตอนที่เขานำเรื่องขึ้นมาเนี่ย โอ้ผมว่ามัน มันมันไม่ใช่ชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ของประเทศที่พัฒนาแล้วเลย มันเป็น dark side ของกรุงโซลเป็น dark side ของเกาหลีอ่ะเออ ประมาณอย่างนั้น นะครับ นะครับมันทำให้ผมพูดถึงนึกถึงหนังเรื่อง Paradise ไม่ใช่ Parasite Parasite ที่หนังเกาหลีที่ได้ รางวัลออสการ์ไป นะครับ เพราะว่ามันเป็นประเด็นปัญหา ของความเหลื่อมล้ำ ในสังคมทุนนิยม ซึ่งเมืองไทยก็มี แล้วผมเชื่อว่าในอเมริกาเองก็มีเหมือนกัน มันเป็นปัญหาสังคมแม้แต่หนังในเรื่องหนังเรื่องยูนะครับที่ผมเพิ่งดูไปเป็นซีรีส์ของอเมริกัน แล้วกำลังจะมีซีซั่นสามมาเนี่ยผมก็ยังเห็นว่ามัน มันแฝงไว้อยู่ในในความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ <laughs> คนชอบใช้ว่าซอฟต์พาวเวอร์ หรือขายวัฒนธรรมอะไรต่างๆมันก็ยังมีอยู่ทำให้คนนั่งเป็นไซโคพาธ มันก็ยังพอจะเดาเรื่องได้บ้างพอมาถึงซีซั่นสอง ถูกไหมครับแต่ก็มีพลิกเล็กๆน้อยๆเออผมเออมันต้องไม่งั้นมันไปต่อซีซั่นสองไม่ได้อะบางทีมันก็ไม่ make sense ถูกไหมครับ พวกนี้ อ่าแต่ด้วยด้วยตลาดและการลงทุนอ่ะอ่าผมว่าอเมริกันมันทำได้แต่ผมว่าดูซีรีส์เกาหลีแล้วผม เอ่อเอาคงไม่ใช่ซีรีส์แบบวัยรุ่นนะคือซีรีส์แบบซีเรียสเนี่ยผมว่ามันอิ่มตัวในระดับหนึ่งซึ่ง ในหนังเรื่อง The Good Doctor เนี่ยถ้าบน Netflix เนี่ยมันจะมี Good Doctor Original ที่เป็นเกาหลีกับ Good Doctor ที่เป็นอเมริกันแต่ผมดูอเมริกัน อ่าผมไม่ค่อยชอบดูเกาหลีแล้วผมก็ไปดูของทางยุโรป อี ยู สเปน อะไรอย่างเงี้ยโปแลนด์อะไรทำนองนั้นนะเออผมว่ามันดูแล้วเออผมผม ชีวิต ความคิด เออมันดูโลกกว้างเพิ่มมากขึ้นมากกว่าเก่า มันทำให้ผมคิดว่าโลกเรานี่มันมันน่าจะ ผันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วแปรผันไปอย่างรวดเร็ว มันเลยทำให้เรามานั่งคิดว่าเฮ้ยเราสังคมไทยเราเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากสังคมเกาหลี นะก็ยังมีความเป็นพื้นฐานของของในที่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 ในหนังความสัมพันธ์คนคนในครอบครัวชื่อเสียงการต้องไปเรียนโรงเรียนดีๆ และสุดท้ายมาจบด้วยการเป็นหนี้ เป็นหนี้นอกระบบหนี้การพนัน อ่าแล้วถ้าเสริมเข้าไปอีกก็เป็นเรื่องยาเสพติดเรื่องแก๊งคาสิโน มีหมด นะครับเสร็จแล้วสะท้อนออกมา ในซอฟต์พาวเวอร์อย่างพวกเขาที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์นะครับแล้วก็ตบด้วยความรุนแรง นะครับก็คือใช้อาวุธแล้วก็ฆ่ากันเลือดสาดเนี่ยคือก็แทรกเข้ามา ผสมกันไปสลับกันไปสลับกันมากับชีวิตอะไรทำนองนั้น มันมันมันก็เลยทำให้เรามานั่งนึกไง จริงๆผมไปค้นหนังสือเก่าๆดูนะครับไปค้นหนังสือเก่าๆดูผมไปเจอหนังสืออ่าเดี๋ยวผม ลองนั่งนึกดูก่อน นะครับให้ผมนั่งนึกดูอ่า นี่ครับ ดาไลลามะ ผู้นำที่ไม่เคยสิ้นหวังนะครับ ผู้นำที่ไม่เคยสิ้นหวัง นะครับนี่ครับโอ้แล้วผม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 ก็มาเปิดดูแล้วผมว่า เออมีมี มีคำ คำเขาเรียกอะไร คำกรอนคำกวีชีวิตที่มีค่า มิตรภาพพิจารณาตนเองเออผมผมว่าอย่าสิ้นหวังอ่าเนี่ยผมว่า นี่โอเคหนังสือเก่าแล้วครับ หนังสือเก่าแล้วหนังสือตั้งแต่ปีไหนก็ไม่รู้อะนะครับ ได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่คือเก่ามากสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สิบกว่าปีที่แล้ว นะครับแล้วผมวันนี้ไปร้านหนังสือก็ไปเจอหนังสือมาเล่มหนึ่ง หยิบมาด้วยความสนใจก็คือ How to ต่อต้านทุนนิยมในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด นี่ นะครับ ก็ก็คงเป็น ก็ผลพวงของเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในใน ในหนัง Bangkok Breaking นะครับ กับ Squid Game ที่ Netflix ทั้งคู่ในเวลาเดียวกันแล้วติด Top สิบ เหมือนกัน และสิ่งหนึ่งที่หนังพยายามสะท้อนภาพให้เห็นมานะครับยิ่ง Bangkok Breaking เนี่ยคนอำนวยการสร้างคนเขียนบทนี่คือปราบดาหยุ่นนะ เออผมว่าเขาก็พยายามจะแทรกไปแต่ว่าก็เอาความน่าตื่นเต้นความบันเทิงความสะใจความรุนแรงออกมาขาย คู่ไปกับไอเหมือนกับ Squid Game เหมือนกันแต่ Squid Game ดูก็จะ รุนแรงแต่ว่าเผอิญ Bangkok Breaking เนี่ยผมยังดูไปได้แค่ สองสาม episode แล้วผมขี้เกียจดู แต่พอดู Squid Game ติดเลย เดี๋ยวผมต้องดูให้จบบทของซีซั่นหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะตามกลับไปดู Bangkok Breaking นะครับเพราะฉะนั้นมันทำให้เรานึกถึงว่าจากนี้ต่อไปเศรษฐกิจเราจะเป็นยังไง เราเห็นท่านนายกเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแปลง รองนายกเศรษฐกิจ นะครับอาจจะมาแทนพัฒนาพงศ์เป็นสุประชัยจริงหรือเปล่า แล้วจะมาช่วยได้จริงหรือเปล่า ผมว่าดูแล้วชื่อนี้ไม่น่าใช่ ไม่รู้สิผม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 ดูแล้วผมดูแล้วตลกมากเลย นึกนึกไม่ออกว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้น นั่นหมายความว่า ทุนนิยมในยุคศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย ตอนนี้มันเป็นทุนนิยมที่มาพร้อมกับบล็อกเชนมาพร้อมกับคริปโต แล้วยิ่งมันอาจจะเป็นตัวเร่ง อาจจะทำให้เกิดหนี้ ทั้งในระบบนอกระบบและหนี้ที่ประเทศสร้างขึ้นมา แล้วผมผมเลยนึกถึง Squid Game เนี่ยแล้วถ้าเกิดประเทศไทยตกในสภาพเหมือนกับ ผู้เล่นหรือตัวละครในเรื่องของ Squid Game เนี่ย นะจนไม่สามารถที่จะใช้หนี้ได้หรือคนที่เกิดมาเด็กใหม่ที่เกิดมาเนี่ย สภาพจะเป็นยังไง เหมือนกับตายทั้งเป็น ประเทศเราตายทั้งเป็นแล้วหรือยัง ตกอยู่ในสภาพอย่างนี้ยังนึกถึงสมัยตอนที่เกาหลีผมยังจำได้ชุนฮูวานชุนดูวานสมัยนั้นประท้วงกันทุกวัน นะออกข่าวนั่งดูทีวีจอขาวดำช่องห้า ช่องเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยผมจำได้ นะครับเราอยากรู้ประเทศนี้ทำไมทำไมมันวุ่นวายกันอย่างนี้ แต่ผ่านมาเกือบ ยี่สิบ สามสิบ ปี สี่สิบ ปีประเทศไทยก็ตกอยู่สภาพเหมือนเกาหลีเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปี เราเราเราเพิ่งพัฒนากันเหรอแล้วประเทศเขาไปถึงไหนแล้ว แต่พอเขาไปถึงไหนด้วยความเป็นทุนนิยมของเขาอ่ะ เขาก็ยังแฝงเอาปัญหา basic ที่เป็น fundamental ลงมาอยู่ในซอฟต์พาวเวอร์คือเรื่องเรื่องของ ของการทำหนังภาพยนตร์ เราทำให้ผมนึกถึงกระทรวงวัฒนธรรมว่าทำอะไรอยู่ นะครับสิ่งที่มันแสดงออกสิ่งที่มันสะท้อนภาพออก ผมเชื่อว่าหลังจากช่วงนี้ไปแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าหลังจากช่วงโควิดนะครับดารานักแสดงหรือคนที่อยู่ในวงการบันเทิงเนี่ย ที่ตาสว่างเนี่ยผมว่าก็อาจจะแสดงออกในมุมต่างๆที่แตกต่างจาก ภาพยนตร์หรือสื่อบันเทิงที่แสดงออกเพื่อที่จะสะท้อนภาพชีวิตสังคมความคิดทางการเมืองทางเศรษฐกิจณปัจจุบันนะครับคงเปลี่ยนแปลงไปอ่ะนะครับก็ก็ลองดูนะครับผมก็มีหนังสือมาแนะนำสองเล่มโอเคครับก็คงเป็นการเริ่มต้น เดือนใหม่หรือปีใหม่ซีซั่นใหม่นะเป็นซีซั่นที่ยาวนานในการทำคลิป บ่นของผมทุกๆวันเนี่ยนะครับโอเคครับเอาพบกันใหม่ครับใน My Free People ครับ